สวัสดีครับ อ่า มาเจอกันวันนี้นะครับ อ่า เป็นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม เจอกันที่สาขาสามนะครับ สำหรับ อ่า ที่สาขาสาม ก็มีรถทยอยเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอะไร อะไรออนไลน์นะครับ น่าจะได้เริ่มจำหน่าย อย่างเต็มรูปแบบก็ คงจะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะครับผม ว่าตอนนี้ก็คือตัดเตรียมพื้นที่ อ่า สต็อกอะไร ครับ ในส่วนของ อ่า อะไรของใหม่และมือสองนะครับ แต่ของใหม่นี่น่าจะเข้าช่วงหลังสงกรานต์นะครับ ผมว่าตอนนี้อะไรก็ ออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้ก็ จะเป็นรถมือสอง ก็เข้าที่สาขา สาขาสองก็เข้าสาขาสามก็เข้านะครับ ทั้งหมดนะครับ อ่าดำเนิน ดำเนินงานภายใต้ชื่อเดียวกันก็คือพิทักษ์บุรีรัมย์ อ่าก็ในส่วนของชื่อบริษัทอ่าก็ ที เอส Tractor การเกษตรยนต์แล้วก็ตีมีตังแท็กเตอร์แล้วก็ในส่วนที่นี่ก็จะเป็นในส่วนของ อ่าตีมีตัง อ่าวัสดุอะไหล่ยนต์นะครับ ทั้งสามสาขาครับอ่ายินดีให้บริการนะครับ ที่สาขาสามก็ จะเป็นในส่วนของร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วก็จะเป็นร้านอะไหล่ ของใหม่และมือสองของรถแทรกเตอร์แล้วก็รถเกี่ยวข้าวนะครับ รวมทั้งอะไหล่รถแมคโครเล็กนะครับ อะไหล่รถแมคโครเล็กก็ สามารถสั่งได้ทุกชิ้นนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแมคโครเล็กหรือแมคโครใหญ่ครับอ่าในส่วนของอะไหล่นะครับ สามารถเข้ามาสั่งที่ร้านได้ แต่ว่าในส่วนของอะไหล่รถแมคโครนี้ อะไหล่ใหม่นี้จะเป็น by order นะครับ ก็จะเป็นกรณีลูกค้าสั่งมา อ่าทางร้านก็ถึงจะได้ออเดอร์ให้นะครับ สาขาสามก็จะอยู่ที่หมู่บ้านหนองหัวช้างนะครับตำบลผาไทริน อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมติดทางหลวงเส้นลำปลายมาศหนองกี่นะครับห่างตัวอำเภอประมาณสิบสองกิโล นะครับ อ่าติดถนนเส้นหลักเลยครับ ไปมาสะดวกครับ แล้วก็ เบอร์โทรก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม แปด สาม เก้า เจ็ด แปด เก้า แล้วก็จะเป็น ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด สาม เจ็ด เก้า เก้า แล้วก็ อ่าเบอร์โทร โดยตรงที่ร้านนะครับ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เจ็ด ศูนย์ นะครับ ในส่วนของร้านอ่า ตีมีตัง วัสดุอะไหล่ยนต์นะครับ ที่สาขาสามนะครับ อ่า
ครับ
วันนี้ก็ที่หน้าร้านสาขาสามก็มีรถ แทรกเตอร์นะครับ มาจอดวางขายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นคันแรก
คันแรกเลย
อ่า คันนี้จะเป็นรถปรับสภาพนะครับผม คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ คันนี้ โปรโมชั่น ต้อนรับสงกรานต์นะครับ สำหรับคันนี้ก็อุปกรณ์ดันหน้าผ่านหลัง อ่า ราคาเปิดที่ สองแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าตัวนี้ จัดโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์เอาไป สองแสน สองแสนสอง พอ
สองแสนสอง
อ่า ดันหน้าผ่านหลัง
สองแสนสองหมื่น
ตอนนี้เก็บรั่วซึมพร้อมเรียบร้อย อ่าเก็บสีให้ใหม่ทั้งคัน นะครับสวยๆเลย ระบบไฟ ครบ อ่าเครื่องดีมากครับ ไม่ต้องเผาหัว ลดไปเลย เอาสองแสนสองพอ ราคา ราคานี้ถึงแค่สงกรานต์นะครับโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์
ไม่มีไอครับ
นะครับ อ่าถึง สิบห้าเมษายน
สิบห้าเมษายน
ราคานี้นะครับ
ราคานี้ให้ถึงสิบห้าเมษายน แอล สี่สิบห้า ปรับสภาพใหม่ พร้อมใช้งานเลยครับ
เล่มเล่มทะเบียนพร้อมครับคันนี้ แล้วก็คันนี้จะเป็น แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด อ่าคันนี้ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด รถเช็คสภาพพร้อมใช้งานเก็บรถซึมเรียบร้อยนะครับ คันนี้ติดใบดันหน้าของใหม่
โอ้อันนี้ของใหม่เลย
อ่าตัวนี้เป็นของใหม่เลยครับของ NASA นะครับ
นาซา
อ่าคันนี้จะได้อุปกรณ์สามชิ้นดันหน้าผ่านหลังโรตารี่ไปเลย จากปกติสามแสนเก้าเอาราคาโปรโมชั่นเอาไปสามแสนหกพอ
สามแสนหกหมื่นบาท
ครับดันดันหน้าผ่านหลังโรตารี่
คันนี้ให้ถึงวันที่เท่าไหร่ครับพี่
สิบห้าเหมือนกันครับ
สิบห้าเหมือนกัน
ครับโปรโมชั่นต้อนรับสงกรานต์ถึงวันที่สิบห้านะครับ อ่าอุปกรณ์สามชิ้น
ถึงวันที่สิบห้าครับราคานี้
สามแสนหก เล่มทะเบียนพร้อม อ่ะเดี๋ยว
อยากรู้ราคาแบบปกติ
ปกติสาม
ถ้าเลยเลยสิบห้าไปแล้ว
สามแสนเก้าหมื่นบาทครับ
สามแสนเก้าหมื่นบาท
อ่ะราคาขายหน้าร้านสามแสนเก้า
อ่ะด่วนๆเลยครับ แชะตึมเลย คันนี้ได้ชุดดันใหม่นะ ของนาซาครับ ใหม่แกะกล่องเลยนะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเก็บรั่วซึม เก็บสีให้ใหม่ทั้งคันครับสวยงามเลยนะ แถมอุปกรณ์สามชิ้นเลยครับคันนี้ ราคาพิเศษครับช่วงสงกรานต์ สามแสนหกหมื่นบาท หมดเขตวันที่สิบห้าครับ สิบห้าเมษายนหกหกนะ รีบเลย สวยงามเลยครับ
ตัวนี้เป็น เอ็ม เก้าพัน นะครับ
เอ็ม เก้าพัน
ครับเก้าสิบแรงเทอร์โบ เก้าสิบแรงเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ คันนี้จากปกติราคาอยู่ สามแสนหกหมื่น บาท ก็โปรโมชั่นเอาไปลดลดไป สามหมื่น นะครับ เอาไปแค่เอาสามแสน สามแสนสามพอ
สามแสนสาม
ครับตัวนี้เก้าสิบแรงเทอร์โบมาพร้อมด้านหน้ากับผานจิต ด้านหลัง
ครับ
ครับเล่มทะเบียนพร้อมคันนี้ก็พร้อมใช้งาน พ่วงแบตแป๊บ
พี่ไอรถเกี่ยวตู้แอร์ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วครับ
จอห์นเดียเนาะคันเล็ก
จอห์นเดียไปแล้ว
แล้วก็รถคีบใช่ไหม
รถคีบไปแล้ว
โอ้ มารอบที่แล้วครับหายไปหลายคันเลยครับ โอ้เสียงนิ่มๆเลย เสียงเงียบกริบเลย ครับ
สองลูกไหมเหรอ
เสียงนิ่มมากครับ
สวยๆนะครับเดิมๆ ขาหน้าใช้งานได้ปกติไฮดรอลิก หางไม่ตก อ่า อันนี้เป็นพานหก อ่าเล่มทะเบียนพร้อมคันนี้ รถมายังไม่ได้ล้างเลย แล้วก็คันนี้ อ่าตัวนี้รถเกี่ยว คันนี้มันเป็นทรง ของ อำนวยการช่างครับ
อันนี้มาใหม่เนาะพี่
ตัวนี้ เป็นเครื่อง เครื่องร้อยเก้าห้า เครื่องร้อยเก้าห้า เครื่องยีสุ ยีสุร้อยเก้าห้า เทอร์โบปั๊มยี่สิบสอง ไดกิน ตัวเดินสิบ โรลเลอร์ล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด โรลเลอร์ล่างสิบเอ็ดลูก
ตาติดก็จะไปเลย
ขอโทษ
คันนี้ราคายังไงพี่
คันนี้จากสองแสนเก้า เอาไปสองแสนห้าพอ
สองแสนห้า
พร้อมใช้งาน รถเพิ่งเกี่ยวนะปังเสร็จ
โอ้ สองแสนห้าครับ เพิ่ง เพิ่งไปลุยนาปรังมานะ ก็พร้อมใช้งานเลยครับ ยก ถูกแรงมาก ขึ้นตู้แล้วครับ ก็เดินแรงมาก
จอดนะกลางเต็นท์
ครับ
พร้อมใช้งานเลยคันนี้ เอาสองแสนห้าพอ อ่า ดี ซี เก้าห้าคันนี้สองแสนห้า
สองแสนห้า ดี ซี เก้าห้า
ครับ คันนี้ test แล้วโชคโชค ไม่เป็นไร
เคยลองให้ดูแล้วครับคันนี้จากรอบที่แล้ว นากาโน่เข้าใหม่
ครับ
สามคันเลยเหรอพี่
สามคันเลยครับตัวนี้เป็นรถรถอบต
สามคันเลย
มาจากสังขะสุรินทร์ เนี่ยเป็นรถ
รุ่นเดียวกันเลย
ใช่ครับเป็นรถอบต ซื้อไป ไว้บริการชาวบ้าน แล้วก็จอดทิ้งไว้นาน ได้ด้านหน้าผ่านหลังครับ คันละเก้าหมื่นเก้า
คันละใช่ไหม
ครับคันละเก้าหมื่นเก้ารถทำงานคันละ
คันละเก้าหมื่นเก้า ราคาเดียวเลย
คันละหลักร้อยครับ ชั่วโมง ห้าร้อยกว่าชั่วโมง
ใช้งานน้อยมาก
รถ รถเป็นรถ อบต
ครับ
ด้านหน้าผ่านหลังคันละเก้าหมื่นเก้า มีสามคัน ครับ ก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ ส่งฟรีเหมือนเดิมสามร้อยโล ได้ด้านหน้ากับผ่านหลัง ทุกคัน
นากาโน่
รถเพิ่งมายังไม่ได้ทำอะไร
น้ำมันหมด เช็คให้พร้อมใช้งาน
ครับ
แล้วพวกยางอะไรเงี้ยล่ะ
ยางก็ใส่ให้ครบครับ
ใส่ให้ครบเนาะ
ใช่ครับ มาลองคันนี้ดู คันนี้น่าจะได้ เพราะคันหนึ่งมันสตาร์ทได้ปกติอยู่ มีไหม
พอครับ
บ่มีโอเคไม่เป็นไรถ้างั้น
ไม่มีน้ำมัน
อ่ะน้ำมันหมด
จอดนานครับ
รถเคน รถเคนคันนี้ก็ขายอ่ะ
รถเคน
จากปกติสองแสนเจ็ดเอาไปสองแสนสี่พอ
สองแสนสี่
ครับเคนสามตัน เอฟหน้าหลังเล่มทะเบียนพร้อม อ่ะขับออกมาเลย ลองเคนดูสิ คนก็ดี